สวัสดีครับพี่โอนะครับ จากคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ วันนี้เนี่ยพี่และเพื่อนๆจะมาสอนน้องๆเรื่อง Noun Clause แต่ก่อนอื่นเลย stop คลิปวิดีโอนี้และสแกน QR Code ด้านข้างพี่เพื่อทำ pre-test ก่อนเรียนกันนะครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ออมกบเพนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็ได้พูดเรื่องของ noun clause ทั้ง4หน้าที่กันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนเรื่องวิธีการหา noun clause ที่ขึ้นต้นด้วย conjunction นะครับ โดยจะมีวิธีสังเกตอย่างนี้นะครับ noun clause มักจะขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้ก็มี who what where when why how which whom whose whoever whatever wherever whichever that if whether นะครับ ต่อมาเนี่ยเราดูกันว่า conjunction แต่ละตัวเนี่ยคืออะไรกันบ้าง ดูกัน ตัวแรกนะครับก็คือ WH question words นะครับ ก็คือเป็นนามมนุประโยคชนิดหนึ่งซึ่งสามารถทำหน้าที่ได้เหมือนคำนามเลยกับก็คือ WH question word เนี่ยสามารถปรากฏได้ในตำแหน่งประธานกรรม กรรมของบุคคลแล้วก็จะเป็นส่วนเติมเต็มของประธานนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า subject complement นะครับ และคำที่ขึ้นต้นด้วยคำประเภทเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีความหมายเป็นประโยคคำถามเสมอไปนะครับ ต่อมาเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อมาก็คือคำว่า that นะครับ that ก็คือเป็นนามมนุประโยคชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้เป็นประธานกรรมของประโยค และเป็นส่วนเติมเต็มของประธานนะครับ หรือก็คือ subject complement นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคำที่ขึ้นต้นคำว่า that ที่ใช้เขียนใน ขึ้นต้นในนามมนุประโยคนะครับ เป็นเพียง แค่ทำหน้าที่เป็นทางหลักไวยากรณ์เท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะละคำว่า that ได้ในกรณีที่ปรากฏอยู่ในตำแหน่งของกรรมนะครับ และ conjunction ตัวท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือ if whether นะครับ เจ้า if whether เนี่ยก็คือเป็น indirect yes no question นะครับ และมักจะใช้ whether เนี่ย ในสถานการณ์ที่ว่าค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึงนะครับ ใช้ clause ที่เป็น ที่ขึ้นต้นด้วย if หรือ whether เนี่ยเมื่อ main clause แสดงการใช้ความคิด ใช้ noun clause เนี่ยที่เป็นตัวขึ้นต้นด้วย if หรือ whether เมื่อต้องการคำถาม ที่ประมาณว่า อย่างสุภาพและใช้หลักเกณฑ์เดียวกับคำว่า noun clause ที่ขึ้นต้นด้วย if whether นะครับ ทีนี้น้องๆอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าพี่ครับพี่ครับพวก conjunction ที่พี่พูดไปเนี่ยมันปรากฏอยู่ใน relative clause เหมือนกันไม่ใช่หรอคำตอบคือใช่ครับ มันปรากฏอยู่ใน relative clause ด้วย แต่มันทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยใน relative clause เนี่ยพวก conjunction จะทำหน้าที่เป็นเหมือน pronoun มาขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนามนั่นเอง แต่ในขณะที่ noun clause เนี่ย ทำหน้าที่เช่นเดียวกับ คำนามในประโยค คือประธานกรรม กรรมของ verb และก็เป็นส่วนเสริมนะครับ เรามาดูตัวอย่างความแตกต่างระหว่าง noun clause และ relative clause เพื่อให้น้องๆจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคของ relative clause กันนะครับ The place where she lives is near my house. ที่เธออาศัยอยู่ใกล้บ้านของฉัน จากตัวอย่างประโยคนี้นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือ noun clause หรือเปล่า แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าจากตัวอย่างข้างต้นเนี่ยจะมีคำว่า where ที่ทำหน้าที่เป็น pronoun ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าของมันอยู่ ซึ่ง ก็คือคำว่า the place นั่นเองนะครับ ต่อมาเราดูตัวอย่างประโยคของ noun clause กันนะครับ ตัวอย่างมีว่า Where we live is luxurious. ที่เราอาศัยอยู่นั้นหรูหรา จะเห็นได้ว่า where ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น pronoun และไม่ได้ทำหน้าที่ขยายคำนามแต่อย่างใดเลยนะครับ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเอง ทีนี้น้องๆอาจจะเห็นความแตกต่างระหว่าง noun clause แล้วก็ relative clause กันไปแล้วแหละ ต่อมาเราจะดูตัวอย่างประโยคของ noun clause ในรูปแบบของ WH question word that และก็ if whether กันนะครับ ตัวอย่างมีอยู่ว่า What the English teacher said was downright inspiring. สิ่งที่ครูสอนภาษาอังกฤษพูดเป็นแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า ประโยคนี้ไม่ใช่คำถามแต่อย่างใดนะครับ เพราะอะไรหรอ เพราะว่า ประโยคนี้เนี่ยไม่ได้จบลงท้ายด้วย question mark นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาหา noun clause กันนะครับก่อนอื่นเลยเราจะหา noun clause ถ้าเราหา noun clause ไม่เป็นเนี่ย ให้เราหาประธานและกริยาก่อนเลย เพราะฉะนั้นประธานในข้อนี้เนี่ยก็คือ English teacher นะครับ ก็คือ the English teacher นะครับ และต่อมาก็คือเป็นกริยานะครับ ก็เป็นข้อ was นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้างหน้า the English teacher มันจะมี what ใช่ไหมครับ ดังนั้นตั้งแต่ what the English teacher said เนี่ยจึงเป็น noun clause นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างประโยคของ that กันนะครับ ตัวอย่างมีว่า That she should forget me so quickly was rather a shock. จากตัวอย่างประโยคนี้ครับ เราจะหา noun clause กันก่อนเลย ถ้าเราหา noun clause ไม่เป็นเนี่ย ให้เราหาประธานก่อนเหมือนข้อที่แล้วนะครับ หาประธานต่อไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นหากริยาต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประธานในข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นคำว่า she ใช่ไหมล่ะ ดังนั้น ต่อมาก็ คือคำว่ากริก็จะเป็นคำกริยานะครับ ก็คือคำว่า was แต่เดี๋ยวก่อนนะก่อน ข้างหน้า she เนี่ยมันจะมีคำว่า that อยู่ใช่ไหมล่ะ ดังนั้น that she should forgot me so quickly จึงเป็น noun clause ของข้อนี้นั่นเองครับ ข้อควรจำเลย ที่เป็นประธานของประโยคเนี่ยจะเริ่มต้น และจบลงท้ายก่อนถึง verb แท้ของประโยค และ noun clause ที่ขึ้นต้นด้วย that และ WH question word ยังสามารถเป็นกรรมหรือเป็นส่วนเติมเต็มของประโยคได้เช่นกันนะครับ และตัวอย่างสุดท้ายก็จะเป็นของ if whether นะครับ มีตัวอย่างมาอยู่ว่า I wonder if he will come จากตัวอย่างประโยคนี้นะครับ จะเห็นว่าประธานไม่ได้ขึ้นต้นด้วย WH question word หรือว่า that แต่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นประธานในประโยคนี้เนี่ยก็จะเป็นคำว่า I นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาดู กันที่ verb นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า wonder เนี่ยเป็น verb แท้ของประโยคนั่นเอง ใช่ไหมล่ะ น้องๆจะสงสัย ใช่ไหมล่ะว่าคำว่า come เนี่ยไม่ใช่ verb ของข้อนี้หรอคำตอบคือใช่ครับ เป็น verb ของข้อนี้ แต่มันไม่ใช่ verb แท้ของประโยค เพราะว่าตั้งแต่ if he will come เนี่ยเป็น noun clause ที่เป็นกรรมของประโยค หรือ direct object นั่นเอง ข้อควรจำเลยนะครับ ถ้าเจอ conjunction ที่อยู่ verb นั่นคือ noun clause เป็นกรรมนั่นเอง if หรือ whether มีความหมายเหมือนกัน สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวเลยตามความถนัดของน้องเลยนะครับ และ noun clause ที่ขึ้นต้นด้วย 2 คำเนี่ยมักจะเป็นกรรมเสมอต่อมาเลยนะครับ
เอาละค่ะ ทีนี้เราก็ได้รู้วิธีการหา noun clause ทั้ง 3 รูปแบบกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น WH word that หรือ if whether นั่นเอง ทีนี้น้องๆ อย่าลืม stop คลิป และสแกน QR code ข้างๆ พี่ และไปทำแบบฝึกหัดกัน ไปกันเลย ต่อมานะคะ เรามาดูคำอธิบายเฉลยกันค่ะ จงระบุว่าส่วนไหนคือ noun clause ข้อ 1 that you should cheat me hurts me ในข้อนี้นะคะคำตอบคือ B ค่ะ ทำไมถึงตอบ B เรามาดูกันค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใน ประโยคนี้นะคะ เราก็หาประธาน กรรม และกริยาให้เจอก่อนค่ะ ในตัวอย่างประโยคนี้นะคะ you เป็นประธาน และ hurt เป็นกริยาแท้ ส่วน me เป็นกรรมค่ะ ซึ่งข้างหน้า you มี that ซึ่งทำให้ข้อนี้ that you should cheat me จึงเป็น noun clause นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ That both defendants were lying was obvious to everyone in the courtroom. ในข้อนี้นะคะ ตอบ A ค่ะ ทำไมเราถึงตอบ A มาดูกัน ข้อนี้นะคะ ใช้วิธีเดียวกับข้อแรกเลยค่ะ เราต้องหาประธานกริยาและกรรมในประโยคให้เจอก่อนนะคะ ประธานในประโยคนี้คืออะไร คือ defendant นั่นเองค่ะ กริยาคือ was และ everyone คือกรรมในที่นี้นะคะ ดังนั้น that both defendant were lying จึงเป็น noun clause นั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อ 3 นะคะ I don't know whether she is finished ข้อนี้ตอบ B นะคะ ทำไมถึงตอบ B เรามาดูกันค่ะ ประธานในประโยคนี้คืออะไร เรามาดูประโยคกันนะคะ ประธานในประโยคนี้คือ I และกริยาคือคำว่า know ดังนั้น whether she is finished จึงเป็น noun clause นั่นเองค่ะ เพราะว่าข้างหลัง whether เป็น noun clause ค่ะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ That score are going down is clear ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ ทำไมถึงตอบข้อ C เรามาดูกัน ประธานในประโยคคืออะไร กริยาคืออะไร และกรรมคืออะไร เรามาดูกันค่ะ ในข้อนี้นะคะ ประธานของประโยคก็คือ scores กริยาคือ is และกรรมก็คือ clear ดังนั้น that score are going down จึงเป็น noun clause นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้อที่ 5 นะคะ Sarah feels that you overestimate the damage ข้อนี้ตอบ A ค่ะ ทำไมเราถึงตอบ A เรามาดูกันค่ะ ในข้อนี้นะคะ เรามีประธานในประโยคคือ Sarah ค่ะ และกริยาก็คือ feels ข้างหลัง that จึงเป็น noun clause นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้อ 6 แล้วนะคะ เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะน้องๆ ข้อ 6 นะคะ James doesn't know if they pass the exam ข้อนี้ตอบข้อ B ค่ะ เพราะอะไร อันนี้จะเหมือนข้อที่ตรงกับประธานและกริยาที่เป็นตัวเดียว และข้างหลัง if นั้นจะตามด้วย noun clause เสมอ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ B ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 7 นะคะ I am not sure whether he overslept ข้อนี้ตอบข้อ C ทำไมถึงตอบข้อ C เรามาดูกันค่ะ มี I เป็นประธาน มี am เป็น linking verb และตั้งแต่ whether ลงไป จึงเป็น noun clause ค่ะ ในข้อนี้จึงตอบ C ต่อมาเป็นข้อ 8 นะคะ That she has surprised me ข้อนี้ตอบข้อ B ค่ะ ทำไมเราถึงตอบข้อนี้เรามาดูกันค่ะ คราวนี้นะคะให้ดูตรงรูปประโยคค่ะ ตั้งแต่ that ลงไปถึงก่อนกริยาแท้นะคะ ก็คือ surprise นั่นจะเป็น noun clause ซึ่งเป็นประธานในประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้อ 9 นะคะ What you need most is a good rest. ข้อนี้ตอบข้อ B นะคะ ทำไมเราถึงตอบข้อ B เรามาดูคำอธิบายกันค่ะ ข้อ B นะคะ ในที่นี้ก็จะมี WH question word ค่ะ ที่ไม่ได้จบลงท้ายด้วย question mark ทำให้ noun clause อยู่ตำแหน่งประธานในประโยคนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 10 นะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะน้องๆ How close we are is not important. ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ ทำไมเราถึงตอบข้อ C เรามาดูกัน ในข้อ 10 นะคะ เราจะทำคล้ายๆข้อ 9 เลยค่ะ มันจะมี how อยู่ในประโยคใช่ไหมคะ ที่เป็นหนึ่งใน WH question word แต่จะไม่จบลงด้วย question mark ในประโยคนี้ ทำให้ noun clause ที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเราทำแบบฝึกหัดเรื่องหน้าที่ของวิธีการหา noun clause ทั้ง 3 แบบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราลองไปทำ post test โดย stop คลิปนี้ แล้วสแกน QR code ข้างๆพี่ ไปกันเลย